ค่ะก็วันนี้ร่วมงานกับเซ็นทรัลพัฒนาแล้วก็ไทย Tourism นะคะก็คือไทยเที่ยวไทยเนาะก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากเนาะเพราะเราเป็นหนึ่งในคนไทยที่อยากส่งเสริมให้คนไทยอ่ะเที่ยวประเทศไทยเที่ยวประเทศของเราเองทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย แล้วก็ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนั้นก็มีที่ดีๆอย่างเซ็นทรัลนะคะจริงๆ อยากไปเที่ยวภูเก็ตนะคะแล้วก็อย่างที่นิโคลขึ้นสัมภาษณ์ไปบนเวทีคืออยากไปเซ็นทรัลภูเก็ตเช่นกันค่ะคือเรารู้สึกว่าภูเก็ตเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมากๆเป็นเมืองที่แบบน่ารัก แล้วก็เป็นพื้นที่ที่นิโคลคิดว่าชาวต่างชาติอะคือล่ำลือกันทั่วโลกอยู่แล้วว่าเป็นสถานที่ destination ที่แบบต้องไปถ้ามาเมืองไทย เพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยเราก็ต้องไปเที่ยวไหม
อ่าอ่ามีคำถามจากแฟนนางงามว่าโครงการ Love for All
ค่ะ
ยังไงจะไปยังไงจะสานต่อหรือไม่ยังไงคะ
สานต่ออยู่แล้วค่ะจริงๆ โครงการนี้ทำมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำแบบแค่ประกวดเนาะนี่เขาเป็นมันเป็นโครงการที่นิโคลสร้างขึ้นมา แล้วอยากที่จะช่วยคนที่เป็นเอ่อ dis เอ่อ disable จริง ๆ แล้วก็ marginalized people จริง ๆ เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่ได้หยุดแค่ตรงนี้ แล้วก็นิโคลก็ไม่ได้หยุดแค่เพียงตำแหน่งนี้เช่นกันค่ะ คือจะสานต่อโครงการไปเรื่อยๆไม่ว่าจะอยู่ภายใต้ตำแหน่งหรือว่าจบครบทั้งหมดแล้วอะค่ะโคก็เต็มที่กับตำแหน่งตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็หน้าที่ของเรา แล้วก็ให้อนาคตมันเป็นเรื่องของอนาคต เพราะว่านะตอนนี้จริงๆ หนูก็บอกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกันค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยติดตามชมนิโคแล้วก็สามารถติดตามต่อต่อไปในเพจ Miss Universe Thailand หรือว่าใน ไอ จี ส่วนตัวของนิโค นิโคลีน ดอท พี บี นะคะ ก็ติดตามได้เรื่อยๆเลย หรือว่าถ้าอยากจะแชทกับนิโคก็สามารถคุยไปในด้อมได้ ซึ่ง คิว อาร์ code ก็แปะอยู่ใน Story นิโคค่ะ อย่าลืมติดตามข่าวสารจากเพจ มาดามเม้าท์ แล้วก็ YouTube Madame Mount Channel นะคะ บาย